กราบสวัสดีพลพรรคนักลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นเล่นหวยอยากรวยกันทางลัดทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่พลแล้วก็เกมมันส์มาใหม่นะจ๊ะ นี่เลยกับ sexy baccarat นะครับ กดเข้าไปห้องที่ 3 นะจ๊ะนะไม่ชักช้าอยู่ใยนะทุนพี่พล
Banker has 3.
1,000 บาทเอ้ย 1,000 ที่ไหน 100 <laughs> บ้าบอที่สุดอ่ะนะตาแรกเขาจัดไปแล้วกับ
Player has 9. Player wins.
player 9 แต้มนะครับผมไม่เป็นไรนะเราจะรอตาต่อไปซึ่งก็เป็นตานี้นี่เองนะครับ
Start betting.
นะ
Honey, if you win, please buy me a drink.
คำนวณ ก่อนกดมาแล้วสูตรออกมาว่าน่าจะเป็นสีแดงใช่ไหมจัดไปเลยสีแดงแล้วกันนะครับผมนะ นะการกดแบบนี้เขาเรียกว่าการคาดคะเนเค้าไพ่นะครับผมซึ่งบอกไว้ก่อนเลยก็มีประโยชน์มากมายนะครับ แล้วแต่ ใครที่สามารถดูเป็นอ้าวทำไม
No more bets.
เอ๊ะกระตุกกุกงักงุกงักลงมาแล้วนะเปิดไพ่รอบนี้เป็นเช่นไรอยากรู้จริงเธอจ๋าของเรา5ฝั่งนู้น3ฝั่งเรา3นี่หว่าฝั่งนู้น5ฝั่งนู้น7ฝั่งเรา5แต้มฝั่งนู้น2แต้มจั่วขึ้นมาเป็นแยกไอ้ ยากินแบบสวยๆ
Banker has 5.
ไปแล้วนะโอ้โห
Player has 2. Banker wins.
ปะโถเอ้ยเปิดหัวสวยจริงๆเลยนะ น้อง ข้าวฟ่างใช่ไหมไม่รู้ดิยิ้มมาโอ้โหยิ้มกวาดตลาดด้วยปะโถ
Start betting.
นะ บวกมาแล้วนะครับสำหรับไม้แรกนะจ๊ะไม้ต่อไปกดดูการคำนวณแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
Good luck to you, honey.
นี่เลย ถ้าสวยๆก็ต้องเป็นน้ำเงินใช่ไหม งั้นก็จัดไปเลยนะครับแหมทำไมต้องกระดกลิ้นรอลิงนี่หว่านะ195 บาทนะจ๊ะ
No more bets.
แล้วก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับกับน้องยิ้มกวาดตลาดคนนี้เปิดมาฝั่งเรา7ฝั่งนู้น5ฝั่งเรา5เข้าฝั่งนู้น5เข้าเหมือนกันเฮ้ยเอาว่ะ ฝั่งเรา7เข้าเป็น9แต่ว่า ไม่อยากจะพูดเยอะ นะไอ้ 2พูดเยอะแล้วก็
Banker has 7. Player has 9.
รำคาญกันนะ
Player wins.
ธรรมดาซะที่ไหนธรรมดาโลกไม่จำอยู่แววนะครับบวกมาแล้ว2ไม้สวยๆเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมัน V3 นะ
Start betting and win money.
ครับผมนะตามแบนเนอร์ที่ติดได้เลยนะจ๊ะ นี่ตานี้นี่เลยมั่นใจมากเลยนะไปเลย banker 300 บาทนะครับนะไม่ต้องรีรอรอรีชักช้าอยู่เยี่ยงไรกันเล่านะจ๊ะเรามาอยู่กับเซ็กซี่บาคา ร่าห้องที่ 3กับน้องยิ้มกวาดตลาดคนนี้นะครับเปิดไพ่อีกแล้วรวดเร็วทันใจฝั่งเรา3ฝั่งเขา6ฝั่งเขา4เข้าเป็นบอร์ดฝั่งเรา6เข้า
No more bets.
9 แต้มอีกแล้
Banker has 9.
ว
Player has 0.
อะไรวะหน้าโอ้โห
Banker wins.
มากับดวงปะโทเอาวะ นะธรรมดาที่ไหนธรรมดาโลกไม่จำอยู่แล้วนะ จ๊ะ
Start betting and win money.
อย่าง วะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่นะบวกมาสวยๆแล้ว3ไม้ติดแล้วยังไม่หยุดแน่นอนนะครับผมนะ แบบนี้เขาเรียกว่าการเล่นแบบทบไม้นะคุณหนูจ๋านะเป็นคนใต้กันเลยทีเดียวนี่จัดไปเลยนะครับตานี้ขอหยุดดูก่อนละ กันนะครับ
No more bets.
นะเพราะว่าเค้าไพ่นั้นงงๆนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าจะลงก็คงจะเป็น banker ละนะ โชคดีไป <laughs> มันชนกันนี่ หว่า
Banker has 9.
เอาว่ะ นะโชคดีจริงเลยนะครับถ้าจะลง
Player has 9. Tie.
banker นะแต่มันชนไปแล้วนะ ตานี่คำนวณใหม่แล้วกันนะครับกดมาปุ๊บ สวย จัดเลย
Start betting.
จัดไปแล้วกันนะครับ
You can check the road trend first.
นี่เลย400 บาทกับ player นะครับผมนะ สนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมันนะครับแล้วก็แหม่ลิ้นพันลิ้นรัว <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่พลแล้วเกมมันมาใหม่นะจ๊ะโอเคเปิดไพ่ตานี้น้องยิ้มกวาดตลาดจ๋าฝั่งเรา6ฝั่งนู้น4ฝั่งเราเตะเข้า6แต้มนะครับฝั่งนู้นเตะเข้า4แต้ม แล้วก็จั่วขึ้นมาเป็น6
Banker has 0.
ปะโถ
Player has 6. Player wins.
ธรรมดาที่ไหนที่ไหนที่ไหนอะน้องบอกโบกมือเอาไปพี่ จัดมา4ไม้ไปแล้วโอ้ย อ๋อเอาว่ะนะมาไ ม้นี้นะ
Start betting.
ครับขอ
I hope my honey wins.
เจี๊ยเต็มๆหน่อยแล้วกันนะ สวยว่ะนี่เลยเนี่ยท่าทางจะดีนะครับ แม่ มันยากนิดหน่อยแต่ก็ตัดสินใจแล้วล่ะนะเอาไปเลยนะครับ player 500 บาทนะจ๊ะมาดูกันสิ ตานี้เป็นเช่นไรจะบวก5ไม้ติดหรือไม่
No more bets.
เปิดมาฝั่งเรา2ฝั่งนู้นเตะ ฝั่งเรา10เป็น2แต้มฝั่งนู้นก็เตะอีกแล้วเอาว่าให้มันเตะไป3ตัวเลยเอาฝั่งเราขอ4 6มาโอ้ยเกินคาดไปแล้วฝั่งนู้น8 มาอ้าว
Banker has 8. Player has 8.
8 มา
Tie.
ชนเนี่ยโอ้ยชนบุรี อะไรอะไรไม่เป็นไรนะครับผมนะมันชนไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ ถือว่าไม่ ได้ก็ไม่เสีย
Start betting.
นะเอาใหม่
Honey, if you win, please buy me a drink.
ตบมือ หน่อยตบเป็นชุดอีหยังวะ <laughs> อ่ะโอเคตานี้ต้อง รอบคอบหน่อยนะครับแม่เสียเลยนะคำนวณมาซะอย่างดิบดีนะจ๊ะกดเหมือนเดิมนะ อ่ะยังเชื่อใจอยู่นะครับว่าต้องเป็น player นะจ๊ะ
No more bets.
500 บาทนะโอ้โหมันกระตุกอะไรขนาดนี้นะน่าเปิดไพ่น้องยิ้มกว่าตลาดนี่เลยนะฝั่งเรา7ฝั่งรุ่น5ฝั่งเรา2เข้าไอ้2เอาวะ ไม่
Banker has 0.
ให้ ตายเถอะ
Player has 9.
แม่ดวงมาจริงๆแล้ววันนี้เอาวะนะเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวนะครับพริกไทยเจียวอีกแล้วนะครับคลิปนี้บวกแบบสวยๆ5ไม้ติดกันเลยทีเดียวนะครับ
Player wins.
อย่าลืมนะครับ
Start betting.
หากสนใจอย่า
Good luck to you, honey.
ลืมแอดไลน์มาคุยกันที่ @gameman v3 นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะไอ้2